ใช่อร่อยมากขอบอก
ขอบคุณค่ะ
มาก พี่ตู่ท้อง
อร่อยอ่ะ
ใช่ไงวะ
ไม่บอกว่าอร่อยมากจนพี่ตู่ท้องเสียอยู่
เฮ้ยเดี๋ยว
เออใช่จริง
อ้าวตู่ไม่มาเหรอ
ใจร้าย
ไม่รู้จะมาได้เปล่าอ่ะ
จะบอกว่านัดกัน
วันนี้ตอนเย็นก็กลับมานี่นะ
ใช่หนูกลับมากี่โมงอะ
มัน
2 ทุ่ม
2 ทุ่มอ่ะแต่หนู
โอเคได้งั้นรอเจอ
ว่ารถจะติดไหมรถ
งั้นรอเจอที่นี่แล้วกันเนาะ
คิดว่าถึง 3 ทุ่ม
แถวนั้นอ่ะ เนาะเพราะรถติดเนาะ
งั้นรอ
มีผู้เสียสละ
พี่พีเนาะ
ขา
มีผู้เสียสละ ปากกาบอกปากกาไหนอ่ะ
อยู่นี่
โอเค
นี่ร้องเพลงเดียว เพลงตัวเอง
เพลงแห่งหัวใจ
แห้งแห่งหัวใจ
เพลงหากินมากอะ
ไม่ใช่ก็เขาโหไง
โอเคดีมากเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ้าวยังมีอีก
เอาปากกามาเออ
เอ้ยน่ารัก
ไม่มาเร็วจัง
เอาไหม
หนูกลัวรถติด
เฮ้ยไลน์ก่อน
ไลน์ก่อน
กด กดช้า
แก๊งใหม่
เออ ดังแล้วแยกวงไว้
เซ็นอะไรอีกไหมอ่ะ
ไม่ใช่
ฮะ
มีเซ็นอีกไหม
ไม่มีละ
หนูขึ้นไปเข้าห้องน้ำก่อนนะ
ไปแล้วเหรอ ไปเถอะ
เดี๋ยวลงมา
บ๊ายบาย
จะอยู่หรือว่าจะ
อยู่
จะอยู่หรือจะไป
ขึ้นไปเข้าห้องน้ำ
จะอยู่ในสภา
จะอยู่หรือจะ
ไม่ใช่จะรออยู่นี่หรือเปล่าเพราะว่า
เดี๋ยวแป๊บนึง
รอ
สาขาบอกว่าสาขาเบื่อสาขาน้อย
รอ เออเออรู้อยู่
พี่นันบอกเน็ตแก โดนเน็ตแก
วันนี้มันโกหกตอนนี้โกหกได้หลายคนเลย
กูเมนชั่นแตกเลย ไม่ต้องรีบบอกเลยเดี๋ยวข่าวดัง
ตลกอ่ะ
คนนี้ก็เรื่องจริงกัน
โกหกเพื่อนเพื่อนร้องไห้เลยอะเมื่อเช้าอ่ะ
ถอยไปไหนดิถอยไป
จริงเหรอ
จริงอยู่ขอนแก่น
เห็นพี่โบกัสยังพี่โบกัสมันจะไปอเมริกา
เออเฮ้ยนี่โดนหลอกใช่ไหมน่ะ
ใช่พี่โบกัสจะไปร้านเวกัสอะลาออกจากงานทำงานมา5 ปีคิดได้ยังไงวะ
จริงไหม
ใครวะ
แต่ง
กัจ
ไป
เป็นเรื่องเลยนะ
จังจะมั่นกับโดมอะไรอย่างนี้
แรงจากมันกับโดม
ไปเถอะ
เดี๋ยวไปฉี่นะ
คงไม่ได้ลงมาแน่เลย